ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ลงพื้นที่ตรวจมาตรการป้องกันโควิด -19 ของรถโดยสารสาธารณะสถานีขนส่งในจังหวัดครับ นางสรัญพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยหัวหน้างานขนส่ง เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่สถานีขนส่งต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก โดยจุดแรกครับที่บริเวณสถานีขนส่งอำเภอเสนา จุดที่ 2 ได้แก่บริเวณสถานีขนส่งย่อยนเรศวร และจุดสุดท้ายที่สถานีเดินรถบริษัทขนส่งจำกัดสายเหนือ โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อตรวจมาตรการของแต่ละสถานีขนส่ง ในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของกรมควบคุมโรคหรือไม่ ซึ่งทุกสถานีปฏิบัติตามมาตรการของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะครับ มีการปิดกั้นพื้นที่ให้เข้าออกทางเดียว รวมไปถึงการจำหน่ายตั๋ว มีการใช้อุปกรณ์ป้องกัน ไม่มีการสัมผัสกับผู้มาใช้บริการโดยตรง รวมถึงมาตรการจุดตรวจวัดอุณหภูมิ ลงทะเบียนผู้โดยสาร และการสแกนใช้งานแอปพลิเคชันไทยชนะ ส่วนของรถโดยสารมีการเว้นระยะห่างของที่นั่งนะครับ โดยนั่งเก้าอี้ละ1คนสลับแถว รวมถึงการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยหลังจากที่ส่งผู้โดยสารแล้ว และที่สถานีขนส่งมีการทำความสะอาดทุกๆ 2 ชั่วโมง โดยจะไม่ยินยอมให้ผู้โดยสารที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยขึ้นรถโดยสารนะครับ ทางนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้กล่าวย้ำถึงการลงพื้นที่ครั้งนี้ว่าต้องการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยได้สั่งการเน้นย้ำปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ ซึ่งปฏิบัติตามมาตรการนี้แล้วก็จะสามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 ลงได้ พร้อมเน้นย้ำให้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้กับผู้โดยสารนั้นแจ้งให้รับทราบอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของพระนครศรีอยุธยานะครับ